มงคล เอาเฮ้ย ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้น่ะ
เสียงใครเป็นเสด็จแม่
จะพี่ชื่อเก่ามงคลหรือเปล่าเพคะ
ไม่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 ใช่จ้า
ผมฉันก็ไม่ได้ชื่อมงคลนะหนู
เสด็จพี่ปิด
เดี๋ยวหม่อมฉันออกไปดูไม่เป็นคะ
จัดการสิลูก
เปิดตู้ให้หน่อย
หรือว่า ใครมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าเมืองเรา
นี่
ถูกต้องที่สุดแล้ว
โอ้ยกูปวดใจเหลือเกิน
ไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
ไม่เอาอะ ใครจะเอา
เฮ้ย
กูไม่เอา
โกตงอ่ะ ไกรกุมมิงไกร ซอต้นหมายแหละฮะ
ฮะ ฮะชิคไม่ได้ฮะแล้ว
เฮ้ยน้ำมา
说不出来
สมัครคุณเรมาตาย
ไม่นะฮิโบ
ไม่หลุดตุ่มข้าเล็กตุ่มข้า
ไม่ฮิโบ ไม่ไม่เออ
ได้
อีบ้าอะไรของมึงเนี่ยกูก็บ้าพอแล้วเจอมึงบ้าไปใหญ่เลย แม่งแล้วใครสรรหาจับมาให้คู่กันซะด้วย ปวดหัวจริงๆเลย
ผมฉันว่าฉากนี้ยาว
นี่มึงเป็นใครกันน่ะ
ฉัน ชื่อว่า เออ
ผิดคนซะแล้วมั้ง
นี่หวาเหี้ย นี่เราเป็นใครเนี่ยฮะทำไมเอะอะโวยวายเสียงดังภายในเมืองทำไมมีธุระอะไรไม่ทราบ
เสียงจัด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  โอ้เหรจริงๆ
อุ้ย
เพื่อนมึงนะ
ฉันจะจะเข้าไปข้างในซะละเกินละ
ไม่ได้เข้าไปทำไมไม่ทราบ
มันเรื่องของกูนะเนี่ย
กูไม่ให้เขา
กูอยากจะเข้า
กูไม่ให้เขา
มึงก็เล่นแง่กับกูนะ
ทำไม
มึงรู้ไหมว่าการที่เล่นกับกูแล้วมันจบยากนะ
<laughs> กูไม่เคยกลัวมึงเลย มึงว่ามันเลยสันขวาน โอ้มา
กู จะเข้าไป
กูบอกว่ามา ไม่บ้า มึงทำอย่างนี้อีกแล้ว สตันสมปอแหละมึงกับกูไม่มีผัวกันสักทีนะเหรอ
มึงไปรักษาลำไส้เน่าเดี๋ยวมึงอะ
อะไรมึง ไม่กันตั้งอยู่นั่นนี่ กูให้อีกที
มึงลอย
เอาไป มึงจะทำไม
มึงลอยหน้ารถ มึงลอยหน้ารถ
กูหลักดีโง่ สมน้ำหน้า ทำไมทำไม
มึง มึงนี่อ้วนจริงอะนี่
ทำไม
รูปร่าง
กูไปแย่งข้าวอีนาเนี่ยหมามึงกินหรือยังไงเหรอวายวายน่ะ
ตบมึงให้ง่ายเลยกูคุยธุระกับกูไปเคลียร์กับมึงนะ
เอ้าแม่งทิ้งกูไว้กลางทางเฉย
ไป มึงมาตรงนี้
โอ้ย
มานี่ มึงมองนี่
แม่งเอามือฝรั่งเรียกกูด้วย
มองนี่ มองนี่
ญี่ปุ่นจะกระโดดเป็นผีจีนเลยยังไงเนี่ย
ไอ้หนู
ไม่รู้ไปเข้าเด็ก
ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท
เจริญสุขเถิดจ้า
ข้าพเจ้านั้น ไปตามหา
อีเวนหลายอารมณ์
คนรักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านั้นเดินทางมาหน่วย
โอ้
เดินทางมาหน่วย
หน่วยคืออะไรอ่ะ
มันเหนื่อย
แปลให้พระเจ้าพี่ฟังหน่อย
ผมฉันจะฟังไม่รู้เรื่องเลย
แต่พระองค์จะพูดถึงอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ นี่ใช่
เออไอ้ผัวฉัน ไอ้อีโด
คือไปเด็กคำนี้หรือว่าคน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 ต่อไป ตอนนี้คนคนห้วย
แม่งพูดอะไรวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่คนก็เรียกมึง
เอ้า
บ้าคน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 
ยับย่อยขนาดนี้เชียวหรือ
เอ้ยมันหัวคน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  บอยจะคนคนคนหัวติดหัวท้าย คนคนนี้ หัวติดคนคน พอเดียวกัน ตามไปกันโอ๊ย
เอาอีเวน มึงร้องไห้ไม่ตดแล้วเนี่ย